ตระกูลอัศวโรจน์เป็นตระกูลใหญ่ของเมืองเวนอสที่อยู่เหนือทุกคน แล้ว คุณมีบัตรเชิญได้ยังไงอะ
คุณไม่ต้องรู้หรอก
โอ้โห พวกบ้านนอกพวกเนี้ยทำไมถึงกล้ามางานเลี้ยงของฉันเนี่ย
ถ้าไม่มีฉัน งานเลี้ยงนี้ก็คงจะไม่ได้จัด
นายคิดว่านายเป็นใครอะรู้หรือเปล่าการจัดงานเลี้ยงครั้งเนี้ยของตระกูลเรืองจิตรกรเนี่ย มันต้องใช้เงินมากมหาศาลขนาดแต่คนบ้านนอกแบบนายคงไม่รู้อะไรหรอกเอาเป็นว่าถ้าฉันได้ร่วมมือกับคุณพันเดชเมื่อไหร่กิจการของฉันเนี่ย มันจะใหญ่คับฟ้าเลยเว้ย สวยใช่เล่นนะเนี่ยถ้านายเนี่ยยกสาวน้อยคนนี้ให้ฉันเล่นหน่อยฉันจะไม่ถือสานาย
กล้าเหรอ
คามิน คนที่นี่เขาเป็นคนจากตระกูลใหญ่ พวกเราจะไปหาเรื่องเขาไม่ได้นะ
ได้ยินแล้วนี่ พวกแกมันหาเรื่องฉันไม่ได้เว้ย
ยกเลิกพันธสัญญากับตระกูลเรืองกิจขจร
พูดอะไรพูดเพ้อเจ้ออะไรวะ